มันหอมมากเลยทุกคน มันเหมือนดอกเอ่อ เหมือนดอกจำปีจำปาคล้ายๆกันอะ บ้านเราน่ะกลิ่นมันหอมหอม กลิ่นมันหอม เหมือนดอกอะไรนะ แต่มันก็คล้ายๆจำปีจำปา แล้วมันมีกลิ่นแบบละมุนละไมมากเลยอันเนี้ย กลิ่นเขาละมุนละไมมาก หอมจริงๆ เดินผ่าน อันนี้เต็มแบบ กำลังออกดอก แบบกลิ่นกำลังแบบ อื้อหือ ที่รั้วบ้านเขาอันนี้ ดอกสีขาว ขาวเหลือง ขาวเหลือง กำลังหอม เมนูใหม่ค่ะทุกคน อาจจะไม่ใหม่สำหรับบางคน Tessi ใส่ซอสต้มยำไปค่ะ อืม อร่อย แล้วอันนี้ก็เป็นหมูบดนะคะ เป็นสเต็กฮาเช่ แล้วก็มีหอม หอมใหญ่ มีไข่ มี มะเขือเทศ มีแครอทนะคะ แล้วก็ปรุง ปรุงรสเอานะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ น้ำปลา ใส่ซอสหอยอะไรตามชอบเลย แล้วพอใส่ ซอส เอ่อ ต้มยำอะ ซอสต้มยำลงไปนะ อื้อหือ มันได้รสชาติที่แบบเข้มข้นขึ้นมาอีกอะ อร่อย เปลี่ยน เปลี่ยนจากซอส มะเขือเทศมาเป็นซอสต้มยำนะ จี๊ดจ๊าดแบบ อร่อยถูกใจอะ มื้อนี้ก็ แค่นี้แหละค่ะทุกคน <laughs>